สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาพูดเรื่อง Present Perfect Tense กันนะคะ Present แปลว่า ปัจจุบัน Perfect แปลว่า สมบูรณ์ Tense ในที่นี้เราจะแปลว่า กาลนะคะ Present Perfect Tense ถ้าจะแปลเป็นไทยก็น่าจะแปลว่า ปัจจุบันสมบูรณ์กาล เรามาดูโครงสร้างไวยากรณ์และการออกเสียงกันก่อนนะคะ โครงสร้างของ present perfect tense ประธานตามด้วย have has ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 เมื่อไหร่ควรใช้ have และเมื่อไหร่ควรใช้ has have เราจะใช้กับประธาน I you we they และประธานพหูพจน์อื่น ๆ เช่น I have you have we have they have Jin and Marisa have has เราจะใช้กับประธาน he she it และประธานเอกพจน์อื่น ๆ เช่น he has she has it has a dog has มีข้อสังเกตนิดนึงนะคะก็คือ s ใน has ออกเสียง z คือเสียงสั่นนั่นเองค่ะ เรารู้จักโครงสร้างของ present perfect tense แล้ว ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยครูปต่างๆกันบ้างนะคะ ประโยคบอกเล่า I have eaten. Tim has eaten. ประโยคปฏิเสธ I have not eaten. Tim has not eaten. ในประโยคปฏิเสธจะสังเกตว่ามี not อยู่ระหว่างกริยาช่วย have has กับ verb ช่องที่ 3 นะคะ ประโยคคำถาม Have you eaten? Has Tim eaten? การทำให้เป็นประโยคคำถามก็เพียงนำกริยาช่วย have has ไว้หน้าประโยคแล้วเติมเครื่องหมายคำถามที่ท้ายประโยคค่ะ โดยทั่วไปแล้วเวลาพูดภาษาอังกฤษจะนิยมใช้รูปย่อ contractions เช่น I have, I've, you have, you've, he has, he's, she has, she's, it has, its, we have, we've, they have, they've. สำหรับประโยคปฏิเสธรูปย่อหรือ contractions จะเป็นดังนี้ค่ะ I have not, I haven't. You have not, you haven't. He, she, it has not. He, she, it hasn't. We have not, we haven't.
They have not. They haven't. ทีนี้เราก็มาดูหลักการใช้ present perfect tense กันบ้างนะคะ เราใช้ present perfect tense เพื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องถึงปัจจุบัน ในการเล่าเหตุการณ์จะมีสองคำนี้ประกอบคือ for ซึ่งในที่นี้แปลว่า เป็นเวลา และ since ซึ่งแปลว่า ตั้งแต่ I've worked at Napo Pitayakom School for 5 years. ฉันทำงานที่โรงเรียนนาโพพิทยาคมมาเป็นเวลา 5 ปี คือเมื่อ 5 ปีที่แล้วครูย้ายมาสอนที่โรงเรียนนาโพพิทยาคม แล้วก็สอนอยู่ที่นี่เรื่อยมา ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 5 ปีครูก็ยังสอนอยู่ที่นาโพพิทยาคม ในอนาคตครูจะยังสอนอยู่ที่นี่หรือไม่นั้นสำหรับ present perfect แล้วไม่สำคัญค่ะ Sam has lived in Bangkok for 2 years. แซมอยู่กรุงเทพมาเป็นเวลา 2 ปีแล้ว ในอดีตแซมย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพ และตอนนี้เวลาผ่านไป 2 ปี แซมก็ยังอยู่ที่กรุงเทพ และแซมจะอยู่กรุงเทพต่อไปอีกหรือไม่นั้นสำหรับ present perfect ไม่สำคัญค่ะ มาดูตัวอย่างการใช้ since กันบ้างนะคะ I've had my dog Coon since I was 40. ฉันมีสุนัขของฉัน คูน ตั้งแต่ตอนที่ฉันอายุ 40 ปี หมายก็คือครูเลี้ยงคูนมาตั้งแต่เขาเป็นลูกสุนัขตัวเล็กๆ ตอนนั้นครูอายุ 40 ปี ตอนนี้เวลาผ่านมา 10 ปีแล้ว ตอนนี้ครูอายุ 50 ปี ครูก็ยังมีคูนอยู่กับครูอยู่ เราใช้ present perfect tense กับเหตุการณ์ที่เริ่มต้นในอดีตและดำเนินต่อมาถึงปัจจุบัน และทำให้มีผลกระทบต่อปัจจุบันก็คือ present impact เช่น Jane has lost her job. เจนตกงาน ประโยค present perfect นี้หมายความว่าเจนตกงานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเธอก็ยังไม่มีงานทำ ทำให้เธอเครียดมาก ซึ่งเป็นผลกระทบที่ตามมาค่ะ Mali has decided to study hard. มะลิได้ตัดสินใจที่จะเรียนหนัก การตัดสินใจที่จะเรียนหนักของมะลิเกิดขึ้นในอดีต ตั้งแต่นั้นมะลิก็เรียนหนักเรื่อยมา ส่งผลให้ปัจจุบันเธอเป็นคนที่เรียนเก่งและมีคะแนนดีในระดับท็อปเสมอ นั่นคือ present impact การตัดสินใจในอดีตทำให้ส่งผลกระทบต่อปัจจุบันนั่นเองค่ะ เราใช้ present perfect พูดถึงเวลาที่สิ้นสุดไปแล้ว finished time ประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้ว past experiences เช่น I've been to China once. ฉันเคยไปประเทศจีนครั้งหนึ่ง I've met Yoko. ฉันเคยพบโยโกะ เหล่านี้คือประสบการณ์ในอดีต เมื่อเราใช้ present perfect เราจะไม่กำหนดเวลาสิ้นสุดที่แน่นอน I've been to China once. ฉันเคยไปประเทศจีนครั้งหนึ่งเมื่อปี 2006 หรือ พศ 2549 ซึ่งเป็นเวลาในอดีต ตอนนี้ปี 2021 แล้ว I've met Yoko. ฉันเคยพบโยโกะเมื่อเดือนมกราคม แต่ตอนนี้เดือนกันยายนแล้ว เดือนมกราคมผ่านมาแล้ว เราใช้ present perfect เมื่อพูดถึงเวลาที่ยังไม่สิ้นสุด unfinished time ครูมีปฏิทิน และสมมติว่าวันนี้เป็นวันที่ 5 กันยายน the 5th of September แต่เดือนกันยายนยังไม่สิ้นสุด แล้วครูพูดว่า I haven't been to the temple this month. เดือนนี้ฉันยังไม่ได้ไปวัดเลย แต่เดือนนี้ยังไม่สิ้นสุด I've eaten steaks twice this week. สัปดาห์นี้ฉันกินสเต็ก2ครั้งแล้ว แต่สัปดาห์นี้ยังไม่สิ้นสุด วันนี้เพิ่งวันพุธเอง เรามาเปรียบเทียบ present perfect กับ past simple ดูนะคะ ใน present perfect เราพูดว่า I've been to China once. ฉันเคยไปประเทศจีนครั้งหนึ่ง ถ้าเป็น past simple เราจะพูดว่า I went to China in 2006. ฉันไปประเทศจีนมาแล้วเมื่อปี 2006 I've met Yoko. ฉันเคยพบโยโกะ I met Yoko in January. ฉันพบโยโกะเมื่อเดือนมกราคม จากตัวอย่างข้างต้นทำให้เราเห็นความแตกต่างระหว่าง present perfect กับ past simple ได้ชัดเจนขึ้น นอกจากโครงสร้างประโยคที่แตกต่างกันแล้ว อีกอย่างที่แตกต่างกันก็คือ present perfect จะไม่ระบุเวลาที่แน่นอน ส่วน past simple จะมีการระบุเวลาสิ้นสุดที่แน่นอน ทีนี้มาดูข้อผิดพลาดทั่วไปที่เรามักเจอเมื่อใช้ present perfect นะคะ 1. การใช้กริยาช่องที่ 2 แทนที่จะเป็นกริยาช่องที่ 3 เช่น I've ate แต่ที่ถูกคือ I've eaten ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยข้อที่ 2 คือการใช้ present perfect กับเวลาสิ้นสุดที่แน่นอน เช่น Last night I've gone to the party. ถ้ามีการระบุเวลาสิ้นสุดที่แน่นอนแบบนี้ เราควรจะใช้ past simple แทนที่จะเป็น present perfect ประโยคที่ถูกต้องจึงควรจะเป็น Last night I went to the party.
ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยข้อที่ 3 เวลา time ของ present perfect อยู่ในบริบทไม่ใช่อยู่แค่ในประโยค สำคัญมากที่จะต้องจำไว้ว่า เวลาไม่จำเป็นต้องเกิดในประโยคเดียว แต่มันคือทั้งบริบทของการสนทนา เช่น บทสนทนาระหว่าง A กับ B ดังต่อไปนี้ Have you tried that new Thai restaurant เรือนไทย คุณเคยไปร้านอาหารไทยเปิดใหม่ที่ชื่อเรือนไทยไหม You mean the one by the football pitch? คุณหมายถึงร้านที่อยู่ข้างสนามฟุตบอลน่ะหรอ Yeah ใช่ My son and I went there last week. ฉันกับลูกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว How was it? Was it okay? เป็นไงบ้างมันโอเคไหม Yes, the food was great. ค่ะ อาหารอร่อยมาก เราเริ่มต้นบทสนทนานี้ด้วย present perfect Have you tried? คำถามของ A สนใจประสบการณ์ว่า B เคยไปที่ร้านอาหารนั้นไหม แต่ไม่ได้สนใจว่าไปเมื่อไหร่ ช่วงที่การสนทนาดำเนินไปนั้น เราใช้ past simple นั่นก็เพราะ last week ที่แปลว่าสัปดาห์ที่แล้วเป็นเวลาสิ้นสุดที่แน่นอนนั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างบทสนทนาที่ครูยกขึ้นมาเพื่อให้เราเข้าใจเรื่องของเวลา time ของ present perfect ที่อยู่ในบริบทไม่ใช่อยู่แค่ในประโยค แต่อยู่ในทั้งบริบทของการสนทนา ที่ A ถาม B ว่า Have you tried that new Thai restaurant เรือนไทย คุณเคยไปร้านอาหารไทยเปิดใหม่ที่ชื่อเรือนไทยไหม ซึ่งประโยคคำถามเป็น present perfect และคำตอบของ B จากบทสนทนานี้ก็คือ เคยไป หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจหลักการใช้ present perfect tense ดียิ่งขึ้นนะคะ ภาษาอังกฤษอยู่บ้านก็เรียนได้ง่ายนิดเดียวค่ะ